วันนี้ติดลบ19องศาแมทธิว ลบ19ลบ19
มันหนาวสิ
หนาววะ อะหยองน่ะหยองเอ้ย ตื่นเช้ามา
ตอนตื่นเช้าแฟงพังใน พังแพง
ตื่นเช้าละ
หน้าแปรงฟันรับประทานอาหารแล้วค่อยแต่งกาย ลาคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลาย ลาคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลาย เดี๋ยวจะสายรีบไปโรงเรียน
นู้นอะหยองไปแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ทันนาง วันนี้ตอนเช้านี้ติดลบ19องศาเนาะเกือบติดลบ20ทุกคน เขาบอกว่าหิมะจะมา 40% วันนี้ดู บรรยากาศเนาะ พูดถึงปีนี้อุปซอลายังไม่มีหิมะเลยทุกคน หิมะนิดเดียวเอง แต่วันนี้หนาวมากคือติดลบ19นี่สุดยอดแล้วนะ หนาวจนแข็งอะจ้ะทุกคน ให้ดูบรรยากาศยามเช้าเนาะ ก็คือไม่เช้าหรอกตอนนี้8โมงตอนที่ถ่ายเนี่ย8:30เนาะ อาหยองไปโรงเรียน ดูเขาขึ้นไปทำงานบนหลังคา <coughs> ควันออกปากเลยทุกคน ให้ดูตอนเช้าๆนะ ดู
โอ้โห น่ากินมาก
น่ากินอีหลีเด้อ
เราใส่กะทิตบท้ายนะทุกคน ใส่ให้หมดนี่แหละ กรอบๆเลยนะ
All cow to ฝรั่ง too.
โอ้โห ยังไม่ได้กินเลยฝรั่งเอ้ย ยังไม่ได้กินเลยจะห่อข้าวแล้วเหรอ
Yes, you can take first then.
โอ้โห คักเน่ด้วยจ้ะ
อ่ะทุกคน นี่เป็น กระเทียมเจียวกากหมูเนาะ ที่ป้าป๋าชอบ เอาไว้กินกับก๋วยเตี๋ยว ป้าป๋าตักที4 5 3 4ช้อน คือนางชอบก็ปล่อยนางทุกคนความสุขเนาะ ความสุขที่นางได้กินนะพี่น้องอีหยังแซ่บกะ บ่ว่ากันจ้ะให้เพิ่นกินไป กะเฮ็ดเพิ่มให้เพิ่นอีก เยอะเลยจ้ะ เฮ็ดไว้แบบเยอะเลยแล้วก็ ทุกคนสิเห็นว่าข่อยอัน เจียว กากหมูแต่ว่ามันมีแต่มันแข็งเด้อจ้ะทุกคนจ้ะบ่มีหนังบ่มีเนื้อเนาะมีเนื้อแซมมานิดหน่อยจ้ะก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะพอเคี่ยวจนน้ำมันเพิ่นออกหมดแล้วก็เพิ่นก็ข้างในเพิ่นก็บ่มีน้ำมันแล้วจ้ะมีแต่กากเนาะ อันนี้ก็สิแซ่บจ้ะทุกคนตามที่ อัน เฮ็ดให้เห็นเมื่อก่อนนี่เนาะ นี่ทุกคนก็ได้เยอะเลยจ้ะงวดนี้เนาะ น้ำมันหมูก็ได้เยอะจ้ะข่อยบ่เอากระเทียมเจียวบ่เอาน้ำมันหมูเจียวกระเทียมเพราะว่า ด้วยที่นี่นะอากาศเพิ่นค่อนข้างหนาวหนาวแฮงเนาะจ้ะทุกคน พอสิกินแล้วมันเป็นไขมันหมูนะจ้ะก็เลยเอาน้ำมันพืชอันเจียวกระเทียมเนาะจ้ะก็เลยได้ประมาณนี้จ้ะ มันก็สิบ่เป็นไขน่ะนะ เวลามันหมูมันแข็งมันเย็นมันสิเป็นไขแม่นบ่จ้ะทุกคนโอเคกะอันนี้เป็นวิธี ทำง่ายๆเนาะจ้ะมีบางคนถามมาว่าตอนทอดมันหมูอะทำไมคุณแม่มีเคล็ดลับอะไรในทำให้มันหมูไม่กระเด็นคะว่าสันว่าบ่มีเคล็ดลับอย่างเลยจ้ะตามที่เห็นเลยจ้ะตามที่เห็นแค่นั้นเลยบ่มีเคล็ดลับค่ะถ้าว่ามันกระเด็นกะอาจสิเป็นส่วนของหนังหมูนะจ๊ะถ้ามีหนังหมูอาจสิกระเด็นนะน้ำมันสิแตกน้ำมันสิกระเด็นแต่ว่าอันนี้เพิ่นเป็นมันแข็งนะจ๊ะเพิ่นเลยบ่กระเด็นจ้ะค่อยทอดค่อยเจียวค่อยบ่กระเด็นเด้จ้ะทุกคนจ๋ากะบ่มีเคล็ดลับหยังเนาะจ้ะโอเคจ้ะกะได้กระเทียมเจียวกากหมูของคุณฝรั่งจ้าทุกคน จ้าทุกคนวันนี้เราจะทำมัสมั่นหมูนะ <laughs> มัสมั่นหมูหั่นเป็นชิ้นๆไอ้นี่เป็นหมู เนื้อหมูสันคอจ้ะ จะมีมันติดด้วยเนาะ ถามหนุ่มๆว่าจะเอาไก่หรือหมูเอาหมูว่างั้น โอเคตามใจคนกินเนาะทุกคน มีมันฝรั่ง มีหัวหอมใหญ่ มีน้ำพริกมัสมั่น มีน้ำตาลมะพร้าว <laughs> มีถั่วลิสงนะทุกคนตรงนี้เป็นน้ำมะขามเปียก แล้วก็เป็นกะทิกับน้ำปลาเนาะเดี๋ยวเราไปทำมัสมั่นหมูกันจ้ากะทิ เดี๋ยวเราจะผัด น้ำพริก เดี๋ยวคั่วกะทิก่อน คั่วให้กะทิแตกมันจ้าทุกคน เดี๋ยวเราเอา น้ำพริกมัสมั่นลงไปจ้า ผัดให้หอม ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป ก็ใส่ น้ำมะขามเปียก เราปรุงรสด้วยน้ำปลา โอเคทุกคนเอาแค่นี้ก่อนเนาะปรุงรสไป ผัดไปเรื่อยๆ เคี่ยวน้ำพริก
อือฮึมันหอมมาก
ได้แล้วนะ ได้แล้วทุกคนใส่หมูลงไป
อือฮึ อืมลงไป
ประมาณนี้
อันนี้อันยองไหมกับปานซ้าย ประมาณ
กลับบ้านเร็วครับ
กลับบ้านแล้วครับ
ใส่กะทิลงไปนิดนึง
อือฮึ
คน เดี๋ยวเราจะ ให้หมูสุกก่อนเนาะ
ครับ
ใส่น้ำนิดนึงเนาะทุกคน เราจะเคี่ยวไปจนหมูนุ่มเนาะทุกคน
โอเคเราเคี่ยวจนหมูนุ่มแล้วนะทุกคน ปรุงรสก็ให้สองหนุ่มชิม เดี๋ยวใส่
มันฝรั่ง
มันฝรั่ง
หัวหอมใหญ่ ถั่วแขก ไม่ใช่
ถั่วลิสง
ถั่วลิสงใช่ไหมใช่ไหม
ถั่วแขกมาจากไหน
อยากให้ทุกคนหัวเราะ
อยากให้ทุกคนหัวเราะ
อืม
โอเคเดี๋ยวเราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆเนาะ ให้มันฝรั่งกับหัวหอมใหญ่ นุ่มเนาะทุกคนเนาะโอ้โหน่ากินบ้าทุกคน
น่ากินอีหลีเด้อ
เราใส่กะทิตบท้ายเนาะทุกคนใส่ให้หมดนี่แหละ
อือฮึ
ก็เสร็จแล้วมัสมั่นหมูของเรา หน้าตาก็จะน่ากินหน่อย นี่ทุกคนโอ้โหน่ากินเนาะ แต่แซ่บอีหลีเลย จ้าทุกคน <laughs> มัสมั่นหมูจ้าง่ายๆ
อือฮึ
น่องไก่ทอดจ้า สีน่อง
น่องไก่ทอดอือฮึ
สีน่อง สุกไหมอะ
ครับ สี่น้องสี่คน
สีน่องสี่คน
อือฮึ
กินคนละน่องเหรอ
อือฮึ
จริงเหรอ
กินได้ โอ้ทำไมน่ากินอีหลีเด้อ
มัสมั่นกับอันนี้อันไหนน่ากิน
โอ้โหสองอย่างเลย
สอง <laughs> อันยังจะกินสองอย่างเลยเหรอ
อือฮึ
โอ้โห ถูกหรือเปล่าเออสุกอยู่
ครับ
สุกอยู่ทุกคน
อันยองรู้
ถูกจนกรอบอ่ะ
สิ่งที่สุดท้าย
สุดยอดเลยจ้าทุกคน เดี๋ยวจัดใส่จานจ้ะ
กรอบๆเลยนะ
มัสมั่นไก่ หมู
ถามว่าจะเอาหมูมาใส่แล้ว
ไก่ทอด ต้องกัดผม
แม่อายองไม่น่ารักหรือเปล่า
เออพอน่ารักดีแต่ว่าไม่ต้องกัด
กัดเขาทำไมอ่ะ
กัดเข้าทำไม
อเล็กไม่น่า
มันเป็นหมาบอ
เป็นหมาบอ ฮะเป็นหมาบอจะไปกัดเขานะเป็นหมาบอ
ปรเปียง
เออใครไม่น่ารัก
น้อง
อเล็ก
เจ็บจริงๆเลือด
เลือด
ถ้าอเล็กน่ารักไม่ถึงไม่กัด
ถ้าเล็กน่ารักแมทธิวไม่กัด อีหลีบอยอง
ก็น่ารักดี
ผมน่ารักดี
อะไร
อีหลี
ที่ โย
Hugg till.
อันนี้ไง บิลลี่กลับมันแล้วไง Allting det detลัก
Ja, jag tror det. Nej, men det var bara, vet du,
Sitta oh
ja, men jag satt,
gå upp oj
jag gick upp från stolen, gick ut och sen när jag gick där ut så bara, ah, det precis som man halkade till. Men jag bara gick och så bara, aj!
Fy fan. โอเคจ้ะทุกคนเมนูไทยๆนะวันนี้มัสมั่นจ้ะนานๆทำทีเมนูนี้เนาะเพราะว่าอีแม่น่ะเหม็นเครื่องแกงมัสมั่นจ้ะเฮ็ดกับบ่ได้บ่ซิมเด้อให้อายองซิมจ้ะทุกคนจ้ะเออนั่นแหละมีไก่ทอดจ้ะทุกคนเออน่องไก่ทอดตามที่เห็นตรงนี้มีเข่าเนาะจ้ะโอเค มาตักสู่กันกินแล้วจ้าทุกคนจ้ากินข้าวแลงกันจ้า
สวัสดีครับทุกคนบักยองมาอีกแล้ว
สวัสดีผู้ชมสบายไหมผมสบายดี
เขียบแม่น่ารักหรือเปล่า
เขียบ
ไม่น่ารัก
น่ารัก
มันเจ็บมาก
น่ารักอีหลีบอ
มันเจ็บมาก
กัดเขาแล้วก็กอดเขาดิ
กัดแล้วก็กอด
ไม่น่ารัก
เออทักทาย
Baksida säger สวัสดีครับทุกคน
เออ
อเล็กพูดไม่เพราะ
อเล็กพูดไม่เพราะเหรอ
พูดเพราะ
ยอง
พูดเพราะดี
ซันเฮด
พูดเพราะดี
สาเหตุทำไมต้องโกหกอีแม่
พูดเพราะดี
พูดเป่ายิงฉุบไม่เป่ายิงฉุบเหรอ
ไม่วันนี้อเล็กพูดไม่เพราะ
วันนี้อเล็กพูดไม่พอเลยไม่เป่ายิงฉุบ
ยิงชุบ
เออเอาก่อนเขาเลยเหรอ
ครับ
เอออีหลีบอไม่ใช่แมทธิวไม่น่ารักบอ
บ้า
Det han som ikke
Så
วางตรงนู้น
Ooh.
กินให้หมดนะตักแล้วกินให้หมดนะลูกเสียดายข้าว
อย่างนี้ครับทุกคน
Håkan to think of man. Håkan to falang to.
โอ้โหยังไม่ได้กินเลยฝรั่งเอ้ย ยังไม่ได้กินเลยจะห่อข้าวแล้วเหรอ
Du matlåda, herregud.
Yes, you can take first then Håkan to.
Tack lek.
โอ้โหคักเน่เด้อตัก ให้หมูเพิ่นตักก่อนจ้ะโอ้ยต่างคนต่าง
Precis den här biten jag ville ha.
หิวอะจ้ะทุกคน
Jag visste
Oh yeah.
ป๊าป๊าอย่า
du vill ha det var därför du ville börja.
ให้มันไอ้นี่ทำดีๆสวยๆหน่อย
Oh, so, I just get potato first.
ทุกคนดูสิไก่เอาแค่นี้ก่อน
ตักเอาตักเอาจะเอาอะไรก็ตัก ราดเลยเหรอ โอ้ยเนาะ ชิมหรือยังราดนะชิมหรือ ยัง
Nu skenar den sådär. Sån.
มีหัวหอมใหญ่นะถ้าไม่กินก็เลือกตักเอาลูก ทำไมพ่อไม่ได้หัวหอมใหญ่เลยอะตัวเองชอบอะ
Oh my god, kolla allt det där. Det är slut.
ดูอเล็กไม่น่ารักไม่รอไม่ รอข้าว
Men nej, jag har inte ätit, den ligger där, här.
Låt inte rör hans mat.
ทำไมชอบแกล้งกันนะลูก
Man lägger på.
Men jag vill bara såsen på. อย่างนี้ทุกคน
โอ้ทำไมเอา <laughs> มันฝรั่งเยอะเลย
ไม่รู้
ไม่ได้หมูเลย
อย่างนี้
เอาแค่นั้นเหรอ โอ้ พ่อเอาไก่
Och jag smakar först.
Du förtjänar ingen kött.
เอาตักให้เอาชิ้นไหน
Först jag.
สองชิ้นพอไหม
Lite.
โอ้โหมักคักเลย
Men vad blandar du?
Ja, inte allt. Där, där, där.
Nej!
Perfekt. Tack. Tack mamma.
สุด คืออะไรลูก
Crispy.
ไก่เหรอ
นุ่มดี
ไก่นุ่มเหรอ ไก่นุ่มหรือหมูนุ่ม
I think this is very soft.
ข่อยกินแตะไก่จ้ะกับน้ำจิ้มแจ่วเนาะจ้ะ กินไก่กับน้ำจิ้มแจ่ว
ทุกคนดู
กินข้าวจ้ะ กินข้าวเด้อคุยทักทายกันเด้อจ้ะกินข้าวแล้งจ้ะ <laughs> มาไหว้เหรอไหว้เขาอีกเหรอ ขอใช้มือได้ไหมทุกคนใช้มือเนาะ
ครับ
Massaman.
ดูหมู ยัมโบ
จัมโบ้หมูจัมโบ้
งุ่ม
หมูนุ่มอร่อย
รู้ไหมทุกอย่างอร่อย แล้วก็จิ้มไก่มัสมั่นอร่อยดี
Love. Massaman good mak.
ยังไม่ถึงไหนเลยจะห่อข้าว
อือฮึ
คักแน่จ้ะ
Lite samma.
Likadan.
Likadan.
เดี๋ยวก่อน มันตอนแล้วมันไม่กินอันนี้มัสมั่น เชื่อไหม
อืมงามมากแล้ว
อือฮึเพราะว่า แม่ไม่เคยชอบมัสมั่น
แม่ไม่ชอบอืม
อืม แม่ไม่ชอบ เราก็ไม่ชอบแม่ ทำอาหารถ้าแม่ไม่ชอบ เพราะถ้าแม่ทำอาหารแม่ไม่ชอบแม่จะไม่มีอะไรกิน
แม่จะไม่มีอะไรกินถ้าแม่ไม่ชอบใช่ไหม
อืม
ดีถ้าแม่ทำไก่วันเนี้ย
อือฮึ
แล้วก็น้ำจิ้ม
ได้กินไก่กับน้ำจิ้ม
เจดี
อืม
Om vad? Dricka lite.
Va?
หยองหยอง
อยากขึ้นไปยิงชุบ
อยากเป่ายิงฉุบ
เอ้ย vad gjorde jag?
Jag vet inte.
Inte tjock.
เอ้า
Vad håller du på med, Alexander?
สวัสดี
Det
คันว่าซิก
ห่อเขา
โอ้โหรีบห่อเขาเลยพี่น้องเอ้ย Man kan vara syk och vara fri och vara hjemme.
เราไปแล้วกันเนาะ
โอ้โห เนาะความสุขเนาะได้ห่อเขา พูดแล้ว
Jag vill ha
เอาธงเอาเนี่ยโอ้โห จะเอาทั้งหมอยกเลยเนาะคักแน่จ้ะ โปเต้เอาเยอะเอาหมู
Oj, oj, så mycket mat. Vill du ha tillbaka mamma?
ไหนยาวินดิแกฮอ
Mamma äter Mamma äter inte massa man.
Nej, jag skojar ju bara. Det glömde jag bort.
Du kan ha matpakke till vännerna din.
Han glömde Han glömde inte.
Nej, men jag.
เอาอีกให้อิ่ม
Kolla, kolla. Piano.
ข้าวเยอะไปพอ
Va? Piano, kolla piano.
ก็ถ้ามีเยลูฟอินเนาะ อย่าเอาลมใส่เยอะ เออ นั่นน่ะ
Actually, but it's more. ไอ้กินมันเพราะมาก
ฮะ
พี่จะไม่เพราะเลย
ได้หนึ่งห่อ เอาอีกหนึ่งห่อนี่เห็นไหม เอาแต่เนื้อเอาไปให้หมด
เอาทำไมอิ่มเลย
เอากินมันก็ต้องอิ่มหยองเอ้ย
เดี๋ยวอิ่มมาก
เอาเชิดเอาเชิดปะปะ
Jag ska göra det.
นู่นเชิดอีก โอ้ยเนาะ พอแล้วพอ นี่ เหลือแต่ของชอบของตัวเองเลยนี่เห็นไหมมีไอ้นี่ไงพ่อ หัวหอมใหญ่ไงพ่อ
När jag hade så här långt hår, då var det ett år sedan.
เอาหนัง ยางไว้ไหนอะ
Och jag hade bara så här.
อันนี้ห่อไว้กินวันหลัง ห่อพรุ่งนี้ วันพฤหัสวันศุกร์ ได้หนึ่งห่ออีกเห็นไหมตักแต่ข้าว นั่นไง
Bara zombie.
โอ้ได้สองมือเลย
Good for me.
โอ้ยคักแน่จ้ะโอเคจ้ะสุภูสุขคนจ้ะอาหารมื้อนี้กะหมดคือ เก่า
Jag tycker att du filmade.
หมดคือเก่าตามเคยจ้ะเหลือไก่นิดหน่อย หันละทุกคนจ้ะขอบคุณที่แวะทักทายคลิปวิดีโอนะจ้ามื้อนี้สำบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบาย
Bye bye.
ครับบ๊ายบาย